สดทันทีที่มีข่าว ลึกลับ จับประเด็นร้อน สำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น
สวัสดีครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมรัฐพลแสงพลสิทธิ์นะครับในรายการ สปอร์ตโฟกัส ประเด็นกีฬาที่น่าสนใจในวันนี้ คงหนีไม่พ้นในเรื่องลิขสิทธิ์ของสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทย ที่เตรียมที่มีข่าวลือครับมาที่มีข่าวลือมาว่าได้เจ้าของลิขสิทธิ์คนใหม่แล้วในการ ถ่ายทอดสดแล้วก็ในการดูแลของฟุตบอลไทยทั้งหมด ซึ่งเจ้าของเก่าอย่าง True Vision เนี่ยที่ยังปัจจุบันเนี่ยยังถือลิขสิทธิ์อยู่โดยสัญญาจะหมดลงในช่วงสิ้นปีนี้ครับ ซึ่งแล้วก็สัญญาฉบับเนี้ยที่เตรียมที่จะเตรียมเปิดว่าใครได้ เป็นถือลิขสิทธิ์ผู้ถือลิขสิทธิ์รายใหม่ ได้มีการเปิดประมูลตั้งแต่ช่วงปลายปีที่ผ่านมา โดยเป็นโดยเป็นการประมูลสัญญายาวถึงแปดปีด้วยกันครับ ตั้งแต่ฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบแปด ซึ่งหากถ้าใครได้เข้ามาดูแลลิขสิทธิ์ตรงนี้ จะได้ดูแลในส่วนของฟุตบอลลีกอาชีพตั้งแต่ไทยลีกหนึ่งถึงไทยลีกสี่รวมไปถึงฟุตบอลถ้วยสองรายการอย่างช้าง เอฟ เอ คัพ แล้วก็โตโยต้าลีกครับที่สำคัญเนี่ยยังได้ดูแลลิขสิทธิ์ในในส่วนของทีมชาติไทยทั้งชายและก็หญิง รวมไปถึงฟุตซอลทีมชาติไทยแล้วก็ฟุตซอลลีกอาชีพของไทย แล้วก็ยังได้ในส่วนของฟุตบอลชายหาดทีมชาติไทยในการดูแลอีกด้วยก็ถือว่า ครอบคลุมทุกอย่างของสมาคมของกีฬาฟุตบอลทุกอย่างไว้ที่ สัญญาฉบับนี้ฉบับเดียว จากกระแสข่าวที่ถือว่า โด่งดังแล้วก็มีคนให้ความสนใจมากจากการ จากการที่จะเปิดตัวผู้ถือลิขสิทธิ์รายใหม่อย่างบริษัทเซ้นส์เอนเตอร์เทนเมนต์ที่เป็นบริษัทผลิตรายการโทรทัศน์รายการวาไรตี้ ซึ่งที่ถ้าพูดถึงพูดถึงบริษัทเซ้นส์เนี่ยรายการที่เราจะคุ้นหูคุ้นตามากที่สุดก็คงเป็นบริษัทฮาไม่จำกัด ที่ทุกคนพูดแล้วทุกคนก็จะอ๋อคือเป็นของบริษัทเซ้นส์ ซึ่งยังมีรายการอีกมากมายครับที่เราคุ้นแต่ก็คือยกมาหนึ่งรายการเพื่อให้ทุกคนอ๋อว่าคือบริษัทอะไรเป็นของใครแล้วก็โดยเจ้าของเนี่ย โดยเจ้าของที่ก่อตั้งเนี่ยชื่อคุณวราวุฒิเจนธนากุลเป็นนักการตลาดรุ่นใหม่ไฟแรงพอสมควรครับ แถมยังมีรายงานระบุนะครับว่าบริษัทเซ้นส์เนี่ยจะต้องจ่ายค่าลิขสิทธิ์ให้กับสมาคมฟุตบอลไทยเนี่ย ตกปีละ หนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาทต่อปีหากรวมเป็นเวลาแปดปีเนี่ย เป็นเงินทั้งหมดราว หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านบาท ซึ่งถามว่า คุ้มไหมกับการที่เสียเงินจำนวนตกปีละ หนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาทในการซื้อลิขสิทธิ์ก็ถือว่าคุ้มกันเลยทีเดียวครับเพราะว่า หากเทียบเท่ากับ ทรูวิชั่น ที่ดูแลลิขสิทธิ์ของบริษัท ของไทยลีกอยู่เนี่ยก็ได้ดูแลแค่ไทยลีก ดูแลแค่ลีกฟุตบอลอาชีพหนึ่งและสอง และต่างกันเพียงไม่กี่ร้อยล้านไม่เท่าไหร่ก็ถือว่าค่อนข้างคุ้มซึ่งยังได้ครอบคลุมทีมชาติไทยด้วยซึ่งก่อนหน้านี้ทีมชาติไทยก็มีบริษัทก็มีช่องทีวีอย่างไทยรัฐทีวีที่ถือครองลิขสิทธิ์อยู่ก่อนหน้านี้ และหากเป็นบริษัทเซ้นส์เข้ามาเนี่ยก็จะเหมารวมทุกอย่าง ไว้กับเขาคนเดียวก็ถือว่าเป็นราคาที่ค่อนข้างคุ้มแต่มันเป็นเงินก้อนใหญ่ก้อนเดียวที่ ทุ่มลงไปถึง หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านบาทก็ต้องดูว่าระยะยาวว่าจะเป็นยังไง ส่วนบริษัทการบริษัทที่ผลิตรายการโทรทัศน์เนี่ยเคยมาจับกีฬาแล้วก็อย่างอย่างบริษัท Workpoint ที่มาจับ ที่มาถือครองลิขสิทธิ์ ของเอเชียนเกม สองพันสิบแปด ก็ถือว่าเป็นบริษัทรายการโทรทัศน์แล้วก็มา ถือลิขสิทธิ์กีฬาก็ทำได้ดีพอสมควรแล้วก็ต้องดูว่าหากเป็นเซ้นส์เข้ามาถือลิขสิทธิ์บอลไทยจริงๆเนี่ยจะ ได้ดีสักแค่ไหนนะครับ ซึ่งแพลตฟอร์มที่มีเสียงลือมานะครับว่าถ้าหากเซ้นส์เข้ามาถือลิขสิทธิ์เนี่ยจะไปถ่ายทอดสดทางช่อง ห้า ช่อง เอ็น บี ที Modern ไนน์ ที วี แล้วก็ พี พี ที วี ซึ่งช่องดังกล่าวซึ่งสามช่องแรกเนี่ยอย่างช่อง ห้า เอ็น บี ที แล้วก็ Modern ไนน์ ที วี เนี่ยเป็นช่องที่ดูแลโดยรัฐ ซึ่งหาก ที่ผมได้ยินมานะครับที่ผมพอได้ยินมาว่าผู้บริหารของเซ้นส์เนี่ย ถือว่าค่อนข้างมี สัมพันธ์ที่ดีกับพรรคร่วมรัฐบาลพรรคหนึ่งก็ซึ่งอาจจะเจรจากันได้ โดยง่ายที่จะนำไปถ่ายทอดสดในช่องดังกล่าวในส่วนของ พี พี ที วี เนี่ยคงต้องดูอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า ลิขสิทธิ์ ที่เขาเคยถ่ายอยู่ทุกวันนี้ที่เราจะเห็นทุกเสาร์อาทิตย์เนี่ยเป็นฟุตบอลพรีเมียร์ลีกฟุตบอลบุนเดสลีกาว่าฤดูกาลหน้าเนี่ยจะเป็นอย่างไรว่าเขาจะไม่ถ่ายฟุตบอลต่างประเทศแล้วมาถ่ายฟุตบอลไทยลีกหรือยังไงหรือว่าจะถ่ายฟุตบอลไทยลีกช่วงเย็นถึงหัวค่ำและไปถ่ายฟุตบอลต่างประเทศในช่วงดึกก็ต้องติดตามดูครับว่าจะเป็นอย่างไร และในส่วนของผู้ช่องอื่นๆช่องใหญ่ๆรายอื่นอย่างช่องสามช่องเจ็ดเนี่ย ซึ่งอาจจะดูแล้วอาจจะเป็นอะไรที่ถ้าถามว่า ยากไหมน่าจะยากครับเพราะเป็นช่วงเวลา prime time ของเขาที่เป็นคาบเกี่ยวกับช่วงละครที่จะมีเรตติ้งสูงแล้วก็มีแฟนคลับติดตามพอสมควร และในส่วนแพลตฟอร์มอื่นๆอย่างออนไลน์เนี่ยก็ยังได้ยินมาครับได้ยินมานะครับว่าจะเป็น ฟุตบอลลีกรองลงมาเนี่ยฟุตบอลลีกลีกรองลงมาเนี่ยจะไปถ่ายทอดสดใน รูปแบบออนไลน์ผ่าน Facebook หรือ YouTube ที่ทางบริษัทเซ้นส์เนี่ยก็ได้มีทั้ง Facebook แล้วก็ YouTube เป็นของตัวเองเช่นกัน และอีกข้อหนึ่งที่น่าสนใจเหมือนกันครับ แต่ยังไม่ยินมาแหละลองเอามาพูดคุยกันดูก็อย่างแอปพลิเคชันที่เราเคยเห็นในฟุตซอลลีกอย่าง เอ ไอ เอส ที่เอาฟุตซอลลีกลงมาถ่ายทอดสดในแอปพลิเคชัน แต่อย่างไรก็ดีเนี่ยเรายังต้องรอสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยเนี่ยไปเคลียร์เจรจากับ True Vision ก่อน ก่อนที่จะมาประกาศอย่างเป็นทางการครับว่า ใครจะเป็นผู้ถือลิขสิทธิ์ใหม่รายต่อไป สุดท้ายนี้นะครับก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์ และพบกับพวกเราได้ใหม่ในรายการ สปอร์ตโฟกัส ทุกวันพุธและก็วันศุกร์ ส่วนในวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สดทันทีที่มีข่าว ลึกลับจับประเด็นร้อน สำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น